เลย
ท่านหาตัวจริงตัวจริงเสียงจริง
นี่ทุกคน ท่านนั่งรอทุกคนช่วยย่ามของท่านนะทุกคนย่ามที่เก็บพวกอาวุธของขลังไว้พี่
ไป โอ
เจ้าที่
้ อุ้ยขนลุกเลย
พี่ก่อนผมจะมาเที่ยวขอพาพี่ไปดู คางคกยักษ์ก่อนเลยพี่ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ว้าว โอ้ยพี่ดิ
มันใหญ่กว่าคางคกทั่วไปพี่
บ้านผมมันตัวนิดเดียวตัว
ว่าเป็นอากาศจากไหนพี่ระหว่างที่กำลังจะทำพิธี ซึ่งผมแปลกใจมากพี่มันเกิดขึ้นได้ไงทุกคนดู ท่านก็รอทำพิธีผมก็จะลงไปแช่อีกทีทุกคนนะตอนนี้ใหญ่ไปแล้วแล้วผมลงไปตาม ใหญ่ไปทุกคนนะ เป็นไงเย็นไหม
รู้สึกว่ามันมีอะไรมาทำให้เราแบบ เป็นแบบตึงขึ้นอะ
อืม โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กราบสวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยและตอนนี้ผมกับเบคก็กำลังเดินทางทุกคนนะอยู่ในป่าละ
พี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้เราสองคน มีนัดกับพรานหาญพี่ เราสองคนจะขึ้นมาเรียนรู้วิชาขึ้นมาถ่ายทอดวิชากับพรานหาญซึ่ง ท่านจะสอนให้ผมสองคนเอาตัวรอดกับพวกสมิงผีป่าผีพรายผีน้ำหรือ
ใช่
วิญญาณต่างๆวิญญาณชั่วร้าย เราสามารถต่อต้านกับมันได้โดยการที่เราจะต้องมาเรียนรู้ถ่ายทอดวิชากับพรานหาญส่วนครับท่านเปิดโอกาสให้ผมกับใหญ่เนี่ย เรียนรู้วิชาจากท่านเพราะว่าท่านเห็นว่าเรามีความตั้งใจในการ เข้าป่า เจอผู้วิญญาณต่างๆอ่ะท่านอยากให้เราป้องกันตัวไว้
ใช่อีกอย่างท่านบอกว่าจะได้ช่วยเหลือท่านด้วยช่วยเหลือคนลับแลด้วยที่บางคนเดือดร้อนหรือชาวบ้านที่เข้าป่าแล้วมีปัญหาเกิดปัญหาอยากให้เราช่วยเงี้ยเขาบอกก็เป็นอีกทางนึงที่สามารถช่วยเขาได้ซึ่งจะได้ support พันหารด้วยพันหารก็ถือว่าเป็นพรานที่เก่งนะแล้วก็ค่อนข้างจะชำนาญเรื่องวิชาเจอสมิงก็เอาอยู่อ่ะพี่เอาตรงสมิงก็ต้องกลัวแก
ก็ถือว่าเราเป็นอาจารย์ที่เรานับถือคนหนึ่งเหมือนรู้เรื่องผีเลย
ใช่
แต่พรานหาญจะโหดกว่าเหี้ยมกว่า
เด็ดขาดอะไรง่ายอ่ะ
น่าเกรงขามมากๆก็จุดที่เราจะไปวันนี้ไม่ใช่ที่ไหนไกลๆมากทุกคนนะจุดใกล้ๆของลุงหมอดู
หมอดูที่เสียชีวิตไปนะ
ที่เคยอยู่ แต่ว่าเขาอยู่ต่ำลงมาหน่อย ที่หมอดูจะสูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นจุดที่เราต้องไปหาท่านท่านบอกว่าท่านทำสมาธิตรงนั้นแล้วก็เหมือนว่าจะให้เราอะ เขาเรียกว่าแช่
แช่น้ำมนต์แช่น้ำอะไร
น้ำอาคมบ่ออาคมแช่ตัวให้มีความขลังมีความเขาเรียกว่าอะไร
อาคม แล้วก็เขาว่าจะล้างสิ่ง
เหนียวมีความเหนียว
เราเหมือนแช่น้ำว่านนะแต่ว่าเขาคือใช้วิธีปลุกเสกเอง
ใช่ อืม
แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งนี้คือจะช่วยเราแบบ เอาสิ่งชั่วร้ายจากตัวที่เราไม่ดีไงที่มันคอยแบบรังควานเราอะออกจากตัวเราไปพี่สิ่งชั่วร้ายนะ
ใช่
โอเคครับผมก็ไม่ให้เสียเวลาละเดินทางดีกว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะแล้วก็ขอฝากติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่แฝด V2 ให้เราทีนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปครับผม Let's go โอ้พี่วันนี้อากาศแจ่มใสมากทุกคน บอกเลยว่าผมชอบอากาศอย่างนี้มากนะมีแดดออกมาแล้วก็เราอยู่ใต้ร่มไม้มองสวยมากพี่ดิ ผมคิดว่าที่หลายคนก็ชอบแบบนี้นะเนี่ยมองไปในป่าคือเขียวขจี แล้วก็มีแสงแดดแบบประกายออกมาข้างๆอยู่ดิ สวยมากนะพี่นะ ว่า เจอเหรอ คน นี่เรามาถึงจุดหมายเราจะไปกันแล้วทุกคน ได้พวกเราเจอพันหาแล้ว ใช่ป่ะ
เจอท่าน
นี่ท่านนั่งรออยู่
พันหารตัวจริงตัวจริงเสียงจริง
นั่งรอพวกกูแน่เลย นี่ทุกคน ท่านนั่งรอทุกคนช่วยย่ามของท่านนะทุกคนย่ามที่เก็บพวกอาวุธของขลังไว้พี่
ไป
จะไปหาท่านกันแล้วก็ไปรายงานตัวกับท่านกันว่าเรามาถึงแล้วทุกคน โอ้ทางก็ลำบากเอาเรื่องนะ
โอ้ ดูท่านอยู่ดิดีมากเลย
โอ้อ๋อนู่นด้านบนที่ท่านอันนี้ที่ห
ใช่
มอดูเคยอยู่ข้างบนนู้นทุกคน
ใช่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 
อ๋อห่างกันไม่ไกลมากด้วยว่า
ไป
ไปก่อนเลยไปตามไป เหมือนท่านกำลังทำสมาธิหรือว่ารอหรือเปล่า
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับท่าน
พานหารสวัสดีครับ ท่านสวัสดีครับท่าน ท่านมานานหรือยังอเล็ก เดี๋ยว ตั้งกล้องอย่างนี้ได้ปะ เราจะได้คุยกับท่านสะดวก
ท่านครับ ท่านรอผมนานไหมครับท่าน
เดี๋ยว วันนี้ผมกับ พี่ชายต้องทำอะไรบ้างครับท่าน โอ้
อะไรนะ
หลักๆเลยคือ
ใจสงบก่อน
นั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบก่อนแล้วค่อยเริ่มทำอย่างอื่นต่อ
อ๋อชำระสิ่งแบบนี้ครับให้นิ่งก่อนนะ
ใช่
ได้ตรงไหนดีนะตรงไหนก็ได้เหรอหรือว่าไงหรือว่าตรงข้างบนนั้นกับท่านเลยปะ
นั่งตรงไหนครับท่าน
โอเคขอตั้งกล้องกันทุกคนนะผมต้องนั่งสมาธิกันละเดี๋ยวฝากพี่เป็นกำลังใจเราทีนะให้เราผ่าน จุดฝึกหัดตรงนี้ไปให้ได้พี่ผมเชื่อว่าพวกเราทำได้เพราะว่าเราก็ถือว่ามีสมาธิพอสมควรในการ
กล้องตรงไหนได้
เข้าป่าอย่างนี้
ตรงไหนได้
เดี๋ยวตั้งกล้องนี้แหละเดี๋ยวนั่งแหละเดี๋ยวเอา 0.5 เอา ไปนั่งไป นั่งไงใช่ป่ะเล็ก ท่านดับแรกท่านบอกว่าให้เรานั่งสมาธิเพื่อทำใจสงบก่อนเลยทุกคนนะ นั่งไงป่ะ ทุกคนน้ำเสียงดังก็ขออภัยพี่ไปก่อนนะพี่นะแต่ว่าอย่างที่บอกมันอยู่ติดน้ำตกจริงๆ แล้วกูขอนั่งข้างๆมึงนะ
ได้ ให้กูดูบางอย่าง
อะไรอ่ะ
คางคกตัวเบลเลอร์เลย เป็นคางคกเจ้าที่
โอ้ หุ้ยขนลุกเลย พี่ก่อนผมจะมาเที่ยวขอพาพี่ไปดู คางคกยักษ์ก่อนเลยพี่ตัวใหญ่มาก ว้าว โอ้ยพี่ดิ
มันใหญ่กว่าคางคกทั่วไปพี่
บ้านผมมาตัวนิดเดียวตัวเต็มที่ได้เล็กกว่านี้เยอะอีกน้อยเล็กกว่านี้เยอะเลยเล็กแมวมีเงินเป็นการ์ดจับเหรออี
ผมไปจับให้ดูนะ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวเราดูว่าเป็นไง
เฮ้ยกูเชื่อตัวปลอมนะตอนแรกอะ
ผมดูแต่พันอะ
ท่านครับผมจับได้ไหมครับ ไว้
ขนลุกเลยทุกคนผมไม่ชอบคางคกนะ
ทำลายมัน
ใช่เป็นคางคกที่ อยู่จุดนี้มาเป็น100 ปีหรือเปล่า
ตัวใหญ่มาก เล็กมึงอย่าไปจับนะมึงอย่าเลยเชื่อกู
เจ้าทำสมาธิกันอีกไหม
ทางท่านผมตกใจกับคางคกที่มันใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มากพี่ผมเพิ่งเคยเจอใหญ่ขนาดนี้คางคกป่าจริงเนี่ย โอ้ยสยอง ท่านผมขอตั้งกล้องไว้ได้ไหมครับท่านตั้งมือถือไว้ไหมท่านรู้จักหรือเปล่ามือถือ
นั่งไหนมึงอะ
ข้างๆเลย
ต้องทำสมาธิกันทุกคนนะ ขั้นตอนแรกเลยต้องทำสมาธินิ่งก่อน เจอ ที่สามเป็นเลยที่ผมไปเจอ คือเราก็จะมาถึง ที่คือเราจะไปได้
มีเรื่องเหรอ
มีเหตุผล ซึ่งผมคือว่าจริงๆเกิดแล้ว แต่ ไม่เคยเห็น ไม่เจอของผมคือพยายาม รู้เป็นเพราะอะไรทุกคน เขาแวบเข้ามาในหัวผมตลอดเลย
พี่เล็กบอกว่า ระหว่างนั่งสมาธิอ่ะเล็กเห็นหญิงสาวที่เป็นคนรักอดีตชาติอ่ะเขาเข้ามาในแว็บหัวมาเหมือนเข้ามาในหัวเล็กอ่ะ เข้ามาหาเล็กอย่างเงี้ยทุกคน แล้วไงอ่ะมึงจะ ต้องไปหาขอเล็ก
เหมือนเขาต้องการอยากจะ เจอกูอยากจะไปอยู่กับกูอยากให้กูไปอยู่ด้วยอ่ะ เขาเป็นเหมือนแบบ เมื่อก่อนเป็นทหารนักรบผู้หญิง
ทหารสาวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ทหารหญิงเออ คางคกโคตรนิ่งเลยอ่ะไม่ขยับเขยื้อนเลยทุกคน เจอไหม
มันหลับหรือเปล่า
แล้วจะจำศีลมั้ง
ท่านครับต่อไปเราต้องทำอะไรกันต่อท่าน
อะไรนะ
แช่น้ำ
ตรงเนี้ย
ต้องถอดทุกอย่าง
โอ้พี่ ทุกคนครับผมอาจจะไม่สามารถถ่ายตรงนี้ได้นะ
เพื่อ ชำระร่างกายสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วก็เพิ่มความขลัง
เขาบอกว่า
เอาไว้ป้องกันตัวเอง
ทั้งตัวก็คือต้องแก้ผ้าหมดทุกชิ้นไม่ให้เหลืออะไรเลยทุกอย่างต้องเปลือยก็คือต้องเปลือยกายพี่ ทุกอย่างคือไม่สามารถถ่ายได้จุดนี้พี่ต้องขออภัยนะ มาถอดเสื้อผ้าเล็ก ทุกคนเริ่มเลยนะ ถอดเสื้อผ้าเลย
เริ่ม ครับ ก็คือก่อนท่านจะเป็น
เราต้องเปลือยทุกอย่างออกทุกคนเราไม่สามารถถ่ายได้
ก่อน ท่านจะเป็นพรานหา ท่านก็ผ่านกระบวนการนี้มาก่อน มาที่นี่แค่มาที่นี่ซึ่งก่อนนี้พรานหาก็ต้องมีครูอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่สอนท่าน ฮะ ลุงเลี้ยงผี
ใช่เหรอ
ใช่ครับท่าน
เป็นอาจารย์นะ
ลุงเลี้ยงผีทำให้เขา
อ๋อเพิ่งรู้นี่ทุกคน
เหลือเชื่อลูกศิษย์ลุงเลี้ยงผี งั้นท่านก็รู้จักลุงใจดีใช่ไหมครับ เป็นพี่ชายหรือน้องชายน้องชายลุงผี
ใช่เป็นน้องชาย เป็นพี่น้องกัน คนละที่กันใช่ครับท่าน ทุกคนครับ ผมไม่สามารถถ่ายได้ตอนที่เราลงไปแช่เพราะว่า ต้องเปลือยกายทุกอย่างออกอะมันอนาจารกันไปนะแต่ว่าเราต้องทำเพราะว่า ทำร้ายร่างกายทุกอย่างจริงต้องเปลือยหมดทุกคนต้องแก้ผ้าแล้วก็ตอนที่ผมลงไปแช่อาจจะเปลี่ยนมุมกล้อง นะทุกคนนะให้แบบพันอีกทางแล้วก็เราจะให้จุง ท่านในพานหารนะทำพิธีเรา นะทุกคนนะ ความเชื่อเราทุกคน
ต้องแช่ตรงไหนครับท่านตรงนี้หรือว่าที่ตื้นๆครับผม มันลึกไหมครับท่านเนี่ยเป็นตรงไหม
นี่ครับเขาเปลี่ยนมุมกล้องนะทุกคนต้องแก้ผ้าแล้ว ต้องแก้ผ้าทุกคนเขาเปลี่ยนมุมกล้องนะทุกคนนะ มันจะดูไม่ดีทุกคน
ผมว่าน้ำเย็นมากพี่
เปลี่ยนมุมกล้องอ่ะ โอ้ยน้ำเย็นมาก ผมพอแล้วครับท่าน นะ ทุกคนครับ ลงน้ำแล้วน้ำเย็นมาก เย็นมาก
เอามันมาหรือยัง
ครับท่าน
ครับท่าน เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย
อะไร พูดเหรอ ท่าน
ท่านพิธี พี่เกิดสิ่งมหัศจรรย์นะทุกคนนะ เฮ้ยพี่ แล้วก็เอาย้ายเห็นไงเห็นข้างล่างเห็นข้างบนพอ มีน้ำ ผุดขึ้นมาไม่รู้ว่าเป็นอากาศจากไหนพี่ระหว่างที่กำลังจะทำพิธี ซึ่งผมแปลกใจมากพี่มันเกิดขึ้นได้ไงทุกคนดู มันแปลกผมไม่เคยเจอทุกคนนะไม่รู้เป็นด้านล่างเป็นอากาศข้างในหรือเปล่าหรือเป็นสิ่งแปลกๆหรือเปล่า มีแค่นี้ทุกคนนะที่อื่นไม่มีแล้ว มีแค่จุดนี้จุดเดียวพี่ดูดิ เป็นฟองน้ำขึ้นมา แปลกมากพี่ดู นี่จุดหนึ่ง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทุกคนนะ เป็นสิ่งเหนือธรรมชาติหรือเปล่า โอเคทุกคนแล้วผมจะ แช่ตัวก่อนทุกคนนะ ขอหมุนกล้องทุกคนนะตอนนี้ผมก็ใหญ่กำลังเปลือยกาย ซึ่งจะทำพิธีแช่น้ำ
เฮ้ย ถ่ายไว้ที่บ้านกูไม่ได้นะกูบอกไปอาจารย์แล้ว
นะ
ตอนนี้ก็ ไม่ใช่ที่ดูเข้ากันแต่ว่ายังไม่ไปแล้ว
ทุกคนครับ ตอนนี้ยายบอกว่า ให้ผมหันกล้องไปหาเขาได้เพราะว่า ยายลงไปน้ำใช่ไหม นี่ ท่านก็รอทำพิธีผมก็จะลงไปแช่อีกทีทุกคนนะตอนนี้ยายลงไปแล้วแล้วผมลงไปตาม ยายไปทุกคนนะ เป็นไงเย็นไหม
รู้สึกว่ามันมีอะไรมาทำให้เราแบบ เป็นแบบตึงขึ้นอ่ะ
โอเคทุกคนนะผมเดินจะตามยายลงไปแล้วทุกคนนะไป ขออนุญาตหลบกล้องก่อนนะหลบกล้องนิดนึงเพราะผมเปลือยกายมากเลย
ติดตัวเราค่อยถ่ายพี่ FC ดูใหม่
ใช่ ทุกคนเย็นมากพี่ เย็นเยือกเลย ตอนนี้ทางกำลังทำพิธีให้พวกเราสองคนทั้งคนนะ เย็นมากท่านมันขาผมแข็งหมดท่าน โอเคพี่ ตอนนี้ผมกับใหญ่ก็
เห็นข้างล่างเนาะโป๊อยู่
ทำพิธี แช่น้ำศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยทุกคนนะ
น้ำเย็นมากพี่
ผมแช่ครึ่งตัวเราไม่ได้มุดน้ำลงไปเลยเราแช่แค่ถึงหน้าท้องพี่ ต้องบอกว่าเย็นมากๆแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่เราต้องทำ ต้องผ่านกฎของการเป็น คนเดินป่าที่แท้จริงแล้วก็ป้องกันตัวเอง
ใช่
ให้พ้นจากสิ่งอันตรายสิ่งชั่วๆในป่าพูดผีปีศาจ
ครับท่าน
ท่าน ครับท่าน ต้องมาอาทิตย์ละครั้งครับท่าน
มันต้องมาชำระร่างกายอ่ะ
โอ้ น้ำเย็นมากพี่ ท่านบอกให้เรามาแช่บ่อนี้เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน
ไม่รู้เป็นน้ำร้อนหรือเปล่าเนี่ยมันบ่อน้ำร้อนเลยแต่มันไม่ใช่น้ำร้อนน้ำเย็นเยือกเลยนะ
ทำขึ้นมา โอ้โหมันเหมือนน้ำร้อนแต่มันก็ไม่ใช่น้ำร้อน
ดูดิ
มันผุดขึ้นมาเหมือนน้ำร้อนทุกคนนะ
เห็นไหมกล้องเห็นไหม
เจอ โอเคพี่เดี๋ยว <coughs> วันนี้ ผมกับใหญ่ก็
ตัวผีเลย
ทำ พิธีแช่ตัวนั่งสมาธิแช่น้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ กับ พรานหาญพี่ ต้องขอบคุณท่านมากๆที่เปิดโอกาสให้ผมกับใหญ่ได้มาถ่ายทอดวิชาของท่าน
ใช่ เด็ก
แต่ว่าผมอึ้ง
ท่านบอกว่า เดี๋ยวไม่ช้าเนี่ยไม่กี่สัปดาห์เนี่ยจะพาสองคนไป ลุยดงพวกผู้ยมทูตนะผีอะไรอะไรวะนะ พญาโยมพวกพญาโยมอ่ะ
ผี ป่าพญายมผีป่าเนี่ย
ป่าพญาโยมใช่ ชื่อที่สถานที่คือป่าพญาโยมที่เป็นพวก ผีป่าต่างๆที่มันใช้วิชาลองของเงี้ย ซึ่งท่านบอกจะพาเราไปลุย ไปตามล่าของมันพวกมันก็คือคอยจับพวกผีมาเป็นทาสหรือมันแบบเล่นของมนต์ดำจนแบบบ้าคลั่งแล้วก็ต้องการที่จะ ทำเล่นของใส่คนนู้นคนนี้ที่มันไม่ชอบอ่ะ ท่านบอกว่าจะพาเราไปลุยแล้วก็ไปจัดการพวกมันให้เด็ดขาดนะทุกคนนะ
ท่านให้เราเตรียมตัวให้พร้อมทุกคนนะเตรียมตัวให้พร้อม ในการเข้าป่าไปกับท่านครั้งนี้ ซึ่งผมก็อยากก็แอบตื่นเต้นนะแอบกลัวด้วยแต่ว่า เราต้องทำสมาธิให้นิ่งทุกคนนะต้องพก ของขลังที่เราต้องมีไว้คือ
ใช่
ของพุทธคุณพวกพระต่างๆ ของอาคมจาก หนูหนังผีก็มี
ใช่เส้นผมเอยแล้วก็เป็นพวกตะกรุดสร้อยประคำอย่างเงี้ย
โอเค เดี๋ยวผมกับ พี่ชายขอเดินทางกลับก่อนครับท่านขอบคุณท่านมากๆนะครับท่าน
ขอบคุณมากครับท่านแล้วท่านจะให้ผมไปวันไหนท่านบอกนะครับที่ไปลุยป่าพญายมอะครับ
เจ้า ร่างกายพวกเจ้านี่สิ
ได้ครับท่าน
ครับท่าน ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับท่านขอตัวกลับก่อนนะท่าน
ไปทุกคนเดินทางกลับกัน
ข้าจะมารอพวกเจ้า
ได้ครับ ไปนะเดินทางกลับไป
ทุกคน แต่งตัวกันแล้วเนี่ยโป๊มาก
หนาวด้วย